สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วไปกดที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ ให้ท่านเลือกวิดีโอแล้วลูดดูคลิปต่างๆ 200 คลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าเหรียญโบราณเหรียญหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านได้ชมฟรีแบบไม่มีกั๊กครับ ชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก เราจะให้ท่านดูกันแบบไม่เกิน 1 นาทีครึ่งหรือ 2 นาทีหรือ 3 นาทีเพื่อทุกท่านจะได้ชมช่องนี้แบบเนื้อเนื้อไม่ต้องมีน้ำจะได้ประหยัดเวลาท่านนะครับ มาดูกันให้เวลา 3 วิกดหยุดแล้วอ่านเองนะจ๊ะ 1 วิ 2 วิ 3 วิกดหยุดดูเองนานเป็นชั่วโมงก็ได้นะ แล้วก็แคปหน้าจอได้เลยนะช่วงที่ผมนับ ต่อครับให้เวลา 3 วิแคปหน้าจอแล้วเอาไปขยายดูเอง 1 วิ 2 วิ 3 วิ กดหยุดดูเองแล้วก็แคปแล้วใช่ไหม 1 วิ 2 วิ 3 วิ เนี่ย 300 เหรียญกดหยุดดูเองแล้วแคปหน้าจอเองแล้วเอาไปขยายดูเองเลยนะ 1 วิ 2 วิ 3 วิ เป็นไงล่ะ 1 วิ 2 วิ 3 วิ เป็นไงล่ะ หมดแล้วครับ 4 ภาพ ผมบอกแล้วนะครับ ช่องผมนี่ดูแบบเพลินๆกันไปเลยอ่ะเอาใจแฟนคลับช่อง YouTube ผมนี่ครับ ให้เวลา 3 วิกดหยุดดูเองนะจ๊ะ แคปหน้าจอก็ได้นะ 1 2 3 ผ่าน มา เป็นไงสวยไหม 300 เหรียญแม่เจ้า <coughs> 1 2 3 ผมว่าดูธรรมดาอย่างนี้สวยกว่าเนาะโอเคครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ กดติดตามได้เลยนะครับ เราใช้เวลาแค่ 1 นาทีกับ 40 กว่าวินาที ไม่เกิน 2 นาที นี่เลยครับ ช่องนี้มีแต่เนื้อเนื้อไม่มีน้ำ ไปแล้วครับเพื่อนๆ ชมฟรี ชมเหรียญฟรีจากทั่วโลก แบบไม่มีกั๊กวันละ 20 เหรียญนะครับ ชมเหรียญฟรีวันละ 20 เหรียญ ชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก ชมเหรียญฟรีทั่วโลก กดติดตามช่องนี้ได้เลยครับ เห็นไหมใช้เวลาแค่ 2 นาทีกว่าๆเอง เน้นเนื้อเนื้อไม่เน้นน้ำอ้อมๆนะสวัสดีครับ